เอาเรื่องแรกก่อนมันเป็น มันเป็นผลมาจากเมื่อวันเมื่อวานเมื่อวานที่มีโพลออกมาใช่ไหมนิด้าโพลออกมาเนี่ยก็คือฮากันทีเดียวเพราะว่าหลังจากที่
ครับ
ในส่วนของตัวบุคคลเนี่ยนะฮะที่เขาถามว่าคือนิด้าเนี่ยเขาจะทำโพลเป็นไตรมาสเป็นไตรมาสว่าแต่ละไตรมาสเนี่ยผู้นำทางการเมือง
ครับ
ที่ประชาชน สนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นใคร
อ่า
ก็ปรากฏว่าโพลก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคุณพิธาคุณพิธาคุณพิธามาตลอดกระทั่งว่าโอเคล่าสุดเนี่ยคุณพิธาต้องออกไปจากการเมืองเพราะว่าคำวินิจฉัย
อ่าไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในสมการไม่ได้อยู่ในเกมการแข่งขันแล้ว
อ่าก็ไม่ได้อยู่ในสมการ ใช่ก็เปลี่ยนมาเป็นคุณเท้ง
ครับ
ทีนี้โพลล่าสุดที่ออกมานี่นะฮะเขาสำรวจ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยาเนี่ย
อืม
ปรากฏก็อย่างที่ทราบอันดับหนึ่งร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสามห้า เป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
ที่ปัจจุบันขยับสถานะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนี่นะฮะก็ขึ้นมา โดยเหตุผลคือมีความเป็นผู้นำ
อืม ครับ
และมีความพยายามแก้ปัญหาเดือดร้อนของประชาชน
อืม
ส่วนอันดับสองยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ และอันดับสาม เป็นคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชนหรือว่าคุณเท้งที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ เหตุผลเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่มีแนวคิดและทัศนคติที่ดีอันนี้เฉพาะตัวบุคคลนะ
ครับ
ส่วนเรื่องของพรรคอันนี้น่าสนใจ ในแง่ของตัวบุคคลเนี่ยเป็นเป็นผู้นำจากพรรคเพื่อไทย ที่เป็นอันดับหนึ่งคือคุณอุ๊งอิ๊งแต่ในแง่พรรคปรากฏว่าพรรคประชาชนเองก็ยังอยู่ในอันดับที่หนึ่ง นะเมื่อเขาถามว่า พรรคการเมืองที่ท่านจะสนับสนุนวันนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นเนี่ยพรรคประชาชนมาอันดับที่หนึ่งเลยร้อยละ สามสิบสี่จุดสองห้า ส่วนอันดับสองเป็นพรรคเพื่อไทยร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า และอันดับที่สามร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บอกยังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้ เอาแค่สามอันดับนี้ก็พอเพราะว่ามันมีนัยยะทางการเมืองที่จะคุยกันต่อทีนี้นิดเดียวก็คือว่า หลังจากที่มันมีผลออกมาเนี่ยนะฮะทางฝั่งเพื่อไทยเขาก็อย่างที่เห็นหลายคนก็ออกมาบอกเหมาะสมและยินดีและแต่มีหนึ่งคนที่ผมว่าเออความเห็นน่าสนใจดีเป็นความเห็นของคุณวิสุทธิ์ไชยณรุณสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยแล้วก็เป็นประธานวิปรัฐบาลนี่นะฮะแกบอกงี้ฮะคือนักข่าวไปถามว่าในส่วนของพรรคเนี่ย
ครับ
คะแนนเนี่ยต้องปรับอะไรหรือเปล่าเนื่องจากผลโพลที่ออกมายังไม่ยังไม่สามารถตีตื้นพรรคประชาชนได้นะคุณวิสุทธิ์แกตอบน่าสนใจอาจารย์แกบอกว่าเฮ้ยมันย้อนแย้งนะระหว่างโพลกับตัวบุคคล
ครับ
มั่นใจว่าวันนี้เราทำงานในรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยอยู่ในหัวใจประชาชนจะเห็นได้จากรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคทุกพรรคไปช่วยพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยกันหมดจะเห็นว่าความสามัคคียังมีอยู่ชาวบ้านอยากให้รัฐบาลเข้มแข็งนะทำงานเป็นทีมไม่ใช่ว่าเลือกคนไม่เลือกพรรค มันไม่ใช่ ฟังกระแสจากประชาชนมันตรงกันข้ามกับโพลที่ออกมา
อืม
คุณวิสุทธ์บอกเฮ้ยแบบนี้มันแปลกๆมันย้อนแย้งกันเองเอาแล้วนะฮะทีนี้อันนี้เป็นเป็นปฏิกิริยาทีนี้ผมจะชวนอาจารย์คุยแล้ว
ครับ ครับ
ประเด็นมันมีอยู่ไล่ทีละประเด็นแล้วกันเอาจากพรรคเพื่อไทยก่อนเฮ้ยรอบนี้
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งขยับขึ้นมาหลังจากที่คุณพิธาออกไปแล้วนะ
อืม
คุณอิ๊งก็ขยับมาเป็นอันดับที่หนึ่งแทนคุณพิธาในคะแนนความนิยมของตัวบุคคล
ครับ
อันนี้ถ้ามองตรงนี้เนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องที่น่ายินดีของพรรคเพื่อไทยที่คุณอุ๊งอิ๊งขยับมาได้
ครับ
แต่ว่า มันสวนทางกัน ระหว่างคุณอิ๊งกับพรรคคือมันไม่ได้ตามมาด้วยกัน
ครับ
ถ้ามองในโจทย์ของเพื่อไทยมองจากโพลนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าโจทย์ของเพื่อไทยมีอะไรบ้างที่โอเคมาถูกทางแล้วกับอีกด้านหนึ่งมีอะไรบ้างที่ ถ้าพรรคเพื่อไทยอยากเดินหน้าต่อเขาต้องทำ
ก็โจทย์ของเพื่อไทยมันก็เป็นการสำรวจช่วงใกล้ๆกับการแจกเงิน
ครับ
นะครับเพราะว่าการแจกเงินเริ่ม ยี่สิบห้า การสำรวจในปิดวันที่ ยี่สิบสาม
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการสำรวจที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเรื่องของการแจกเงินก็จะทำให้คนเนี่ยจดจำคุณแพทองธารได้มากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็คะแนนของพรรคเพื่อไทยนะครับคะแนนของคุณแพทองธารเนี่ยก็ ในการสำรวจครั้งที่หนึ่งเนี่ยมีแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับการสำรวจครั้งที่สองมี สี่จุดแปดห้า
ใช่
การสำรวจครั้งที่สาม สามสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้ของปีนี้นะ
ใช่ของปีนี้ครับของปีนี้ครับครั้งที่หนึ่งหกเปอร์เซ็นต์
โอเค อ่าใช่ใช่
ครั้งที่สอง สี่จุดแปดห้า ครั้งที่สามเนี่ยสี่ สามสิบเอ็ดจุดสามห้า
มันกระโดดขึ้นมาเลย
มันกระโดดขึ้นมาเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคะแนนของพรรคเพื่อไทยเวลาสำรวจเนี่ยมันแตกเป็นคะแนนของคุณเศรษฐาคุณแพทองธาร
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นพอตอนนี้คุณเศรษฐาออกไปจากกระดานแล้วเนี่ยคะแนนของคุณเศรษฐากับของคุณแพทองธารก็ไหลมารวมกันนะครับอันนี้คือ
อ่าก็น่าคิด
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับเมื่อก่อนคะแนนของเพื่อไทยจะแตกเป็นเศรษฐากับแพทองธาร
ครับ อืม
นะครับตอนนี้คะแนนที่เคยแตกเนี่ยก็รวมกันนะครับอันนี้คือคือส่วนของเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นประเด็นแบบนี้นะครับก็คือว่าสองคะแนนจากเศรษฐากับแพทองธารรวมกันก็ดันคุณแพทองธารขึ้นมาส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็ในกรณีของคุณเท้งณัฐพงษ์เนี่ยนะครับเป็นคนใหม่นะครับเริ่มต้นมาก็สตาร์ทที่
อืม
ยี่สิบสองจุดเก้า
ครับ
นะครับซึ่งก็ถือว่าสูงนะครับเพียงแต่ว่า เมื่อเทียบกับพรรคตอนคุณพิธาไม่สูงเท่าเพราะคุณพิธาตอนนั้นคะแนนมันปาไปสี่สิบกว่า
ใช่ตอนพีคนะอันนั้นตอนก่อนเลือกตั้ง
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ถ้าเกิดเราดูคะแนนของคนที่ตัดสินใจยังไม่ได้เนี่ยก็คือคะแนนที่ก็
ยี่สิบสอง
อาจจะอยากให้พิธาเป็นนายกแต่ว่ายังไม่รู้ว่าคุณเท้งหรือคุณณัฐพงษ์เนี่ย นิสัยใจคอเป็นยังไงนะครับการทำงานในแง่ของการเป็นนายกจะเป็นแล้วจะน่าเชื่อถือขนาดไหนต
ครับ อื้ม
องยอมรับเพราะว่าคุณคุณณัฐพงษ์เนี่ยนะครับการทำงานยังไม่ปรากฏ นะครับเพิ่งจะเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคก็ประมาณเดือนที่สอง
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็บทบาทในการนำการอภิปรายในสภาก็เพิ่งจะมีแค่สมัยแรก
ใช่
นะครับยังไม่เคยผ่านสนามเลือกตั้งใหญ่ยังไม่เคยผ่านสนามเวทีดีเบตเพราะฉะนั้น
อืม
คุณณัฐพงษ์เนี่ยอย่างน้อยเราเห็นว่าตอนที่แกเริ่มสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยคะแนนนิยมส่วนตัวแกเองอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า
อันนี้คืออาจารย์มองว่าเพียวๆจริง
ใช่ใช่
ไอ้ยี่สิบสองนี่คือเพียวๆจากฐานเดิมเลย
ใช่ใช่ทีนี้ปัญหาก็คือว่า
ครับ
ยี่สิบสาม ที่ไม่ได้โหวตใครเนี่ยนะครับมันก็คงจะมีคนจำนวนมากที่
จะไปทางไหนใช่ไหม อืม
รอบที่แล้วเนี่ยอาจจะเคยเลือกคุณพิธาต่างๆนานานะครับนี่ก็เป็นโจทย์ของพรรคประชาชนนะครับว่าจะดึงคนกลุ่มนี้ให้มาโหวต
ครับ ครับ ครับ
พรรคประชาชนได้ยังไง
อาจารย์จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะเออพออาจารย์ชี้ประเด็นมาอย่างนี้ก็ดีว่าแค่สตาร์ทครั้งแรกคุณเท้งเนี่ยอยู่ที่
ครับ
ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์
ครับ
นะในฐานะผู้นำที่รับไม้ต่อมาจากคุณพิธาก่อนหน้านี้ที่เป็นก้าวไกล
ครับ
แต่เราพอเราไปดูเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยคุณพิธาเนี่ยนะ ตอนสตาร์ทแรกๆหลังจากรับไม้ต่อจากคุณธนาธร
ครับ
จากอนาคตใหม่มาที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเปอร์เซ็นต์นี้น้อยกว่าคุณเท้งอีกนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แม้กระทั่งผมว่าหลายคนอาจจะลืมไปแล้ว แม้กระทั่งก่อนเลือกตั้งผมเพิ่งไปค้นดูนะ
ครับ
สักประมาณเดือนเมษาปีที่แล้วคือหกหกเนี่ยคะแนนคุณพิธาเนี่ยก็ยังก็ยังไม่ได้อยู่ในหลักที่สี่สิบนะ
ใช่ใช่ใช่
มันประมาณสัก สิบกว่ายี่สิบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ยังตามคุณอุ๊งอิ๊งอยู่เลย
ใช่เพราะฉะนั้นโพลก็มันก็สะท้อนบรรยากาศของสังคมแต่ละช่วง
เออ
นะครับถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกคุณแพทองธารเป็นผู้นำในอันดับหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับมันก็แสดงเห็นว่าการเมืองวันนี้เป็นการเมืองที่สถานการณ์โพสต์พิธาหรือสถานการณ์ที่ไม่มีพิธาอยู่แล้วเนี่ย
อืม
คือไม่มีคนที่เป็นนายกในดวงใจประชาชน
ครับ
นะครับไม่มีแล้วเขาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปเนี่ยใครจะขึ้นมาได้คุณแพทองธารเนี่ยเข้าสู่สนามของการเป็นแคนดิเดตนายกกับคุณเท้ง
ครับ
นะครับเพราะคุณแพทองธารเนี่ยเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับสู้กับคุณพิธามาส่วนคุณเท้งเนี่ยแกยังไม่เคยมีสถานะเป็นแคนดิเดตนายก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการโหวตเรื่องใครจะเหมาะสมหรือใครใครที่ประชาชนอยากเห็นเป็นนายกเนี่ยคุณเท้งเนี่ยยังไม่เคยผ่านสมรภูมิของการเป็นแคนดิเดตนายก
อืม
ขณะที่คุณแพทองธารเคยผ่านมานั่นคือความได้เปรียบของคุณแพทองธาร
ครับ อืม
นะครับโจทย์สำหรับคุณแพทองธารก็คือจะจะรักษาความได้เปรียบตรงนี้เนี่ยต่อไปยังไง
อย่างนี้ยังไง อืม ใช่ใช่
ขณะที่โจทย์ของคุณเท้งณัฐพงษ์เนี่ยนะครับก็ มีความเสียเปรียบ
อืม
เพราะในการแสดงความเป็นหัวหน้าพรรคนะครับเพิ่งได้เริ่มต้นคุณแพทองธารได้ทำงานนี้มาประมาณปีหนึ่งแล้ว
ใช่
นะครับแต่คุณเท้งณัฐพงษ์เนี่ยผมคิดว่าสองเดือน
ใช่ อืม
นะครับแล้วก็เป็นสองเดือนซึ่งการทำงานในสภาเพิ่งจะมีการอภิปรายเพียงแค่ครั้งเดียว
ใช่
นะครับดังนั้นผมคิดว่าก็โจทย์ของพรรคประชาชนก็คือเป็นโจทย์ของการที่ถ้าเป็นหุ้นก็คือจะไปปิดแกลบที่พิธาทำไว้เนี่ยได้ยังไงพิธาเคยทำไว้ประมาณสี่สิบคุณเท้งตอนนี้อยู่ที่
ใช่
ยี่สิบสองจุดเก้าก็มีแกลบอีกประมาณ
ครับ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่คุณเท้งณัฐพงษ์จะต้องทำให้ได้
อืม อืมผมผม
นะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องซึ่ง คนที่เคยเลือกพิธาเนี่ยจะจะทำให้เขากลับมาเลือกคุณเท้งยังไงก็เป็นโจทย์ที่ท้าทาย
เฮ้ย อันนี้น่าสนใจคือคือคือถ้ามองทั้งบวกและลบในมุมของที่อาจารย์ว่ามาเนี่ยถ้ามองถ้าถอดรหัสจากคุณพิธาคือคุณพิธาเองเคยอยู่ในจุดที่คะแนนในต่ำกว่าคุณเท้งอีกนะ
ครับ ครับ
นี่โพลแรกของคุณเท้งมา ยี่สิบสองจุดเก้าเนี่ยผมถือว่าสูงนะเพราะว่าตอนคุณพิธาสตาร์ทแรกๆเนี่ยโอ้โหระดับไม่ถึงสิบด้วยมั้ง
ครับ อืม ใช่ครับ
แต่มันค่อยๆไต่ขึ้นมาจนกระทั่งว่าพีคที่สุดก็คือช่วงก่อนเลือกตั้งจริงๆที่ทั้งกระแสพรรคแล้วก็กระแสตัวคุณพิธาเอง
ใช่ ครับ
ที่ได้ผ่านอะไรนะเวทีดีเบตได้ผ่านการพูดได้ผ่านและด้วยบุคลิกของคุณพิธาเองเนี่ยมันทำให้คะแนนมันสู่จุดสูงสุดจริงๆทีนี้
อืม อ่าฮะ
เอ่อถ้ามองในมุมบวกของคุณเท้งก็คือว่ามันยังมีช่วงเวลาอีก ที่จะทำให้
โอ้ยเขามีเขามีเวลาอีก สองสาม ปีกว่าประเทศจะมีการเลือกตั้ง
ใช่
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ไม่มีประเด็นอะไรเลย
ถ้าไม่โดนตัดสินนะ เอ่อที่ที่ที่จะทำให้คุณเท้งมีเวลาในการที่จะฟอร์มขึ้นมาในสู่จุดนั้นได้อีกเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้มองในมุมบวกเขายังมีเวลาในการทำงานอยู่แต่ก็ต้องดูว่า
ใช่ ครับ ใช่
มันจะเทียบเท่ากับกับคุณพิธาในจุดพีคได้หรือเปล่าเพราะอ่า
คือคุณพิธาเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนอเล็กซ์เฟอร์กูสันในการคุมแมนยู
เอาทีมอื่นได้ไหมช่วงนี้รู้สึก รู้สึกว่า hurt มากเลย
คือ คือคือแมนยูยุคอเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นลักษณะของความยิ่งใหญ่ไงใช่ไหมเป็นเป็นช่วงที่แบบทีมทีมเดียวเนี่ยเป็นเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกติดต่อกันแบบ
โอเค โอเค ช่วงนี้ hurt มาก เออ
สิบสอง ปีเนี่ยเป็นแชมป์เก้าปีอย่างเงี้ย
เออเออเออ
คือถ้าไปไกลกว่านั้นมันคือลิเวอร์พูลยุคแบบบ๊อบเพสลีย์
โอ้โอ้ยุคนั้นเลยเออได้ได้ยุคนั้นได้เคนนี่ไดกลิชเออ
อันนั้นยุคนั้นเลยที่แบบ สิบปีลิเวอร์พูลเป็นเออสิบปีเป็นแชมป์แปดปีอย่างเงี้ย
ครับ
นั้นผมก็ผมคิดว่าคุณเท้งเนี่ยก็เหมือนคนที่เข้ามารับช่วง
อืม
ในเวลาที่คุณพิธานำทัพชนะอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นมันมันมันมีความยาก
อืม ใช่
โดยธรรมชาติของโจทย์อยู่แล้ว
อืม
นะครับส่วนคุณแพทองธารเนี่ยผมคิดว่าก็มีโจทย์ของคุณแพทองธารเนี่ยง่ายกว่านะครับคือเป็นโจทย์ที่
ครับ
คือคน
รักษาสถานะ
คนไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะกับคุณแพทองธารคน
อืม
คนวิพากษ์วิจารณ์เธอเยอะเพราะฉะนั้นเธอก็เธอได้ผ่านช่วงของการถูกกดดันเยอะมาแล้วนะครับช่วงที่คนบอกว่าทำนู่นทำนี้ไม่ได้เนี่ยเธอผ่านไปหมดแล้วแต่คุณเท้งเนี่ยเพิ่งเข้ามาแล้วเจอแรงกดดันเพราะฉะนั้นมันมันมันก็ยากกว่าคนละแบบ
ใช่ อืม แต่ผมว่าจุดจุดหนึ่งที่ถกกันได้คือว่าคือเราจะมองว่าสถานะของคุณพิธาเนี่ยเขาสามารถด้วยด้วยบุคลิกส่วนตัวของเขามันสามารถทำให้ดึงคะแนนจากทุกกลุ่มมาที่พรรคก้าวไกลและตัวคุณพิธาได้แต่ถ้าใครจำกันได้นะครับอันนี้เห็นต่างหรือว่าเถียงกับผมก็ได้ถ้ามองไม่ตรงกันก็คือว่าคุณพิธาตอนแรกเนี่ย
อืม
บุคลิกแกไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
อือ
ตอนที่เห็นช่วงเลือกตั้งอ่ะจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เราเห็นพัฒนาการที่คุณพิธาเองพยายามจะปรับ
ไม่หรอกผมว่าพิธาเนี่ยเป็นแบบนี้แต่ตอนนั้นตอนนั้นเขาคงเขินคือคือการที่คนซึ่งคนซึ่งเป็นคนคือพิธาเนี่ยจริงๆถ้าเขาไม่เข้าสู่วงการการเมืองเนี่ย
ให้ จริงเหรอแต่ แต่ผม เออ
เขาก็จะเป็นคนรุ่นใหม่อายุสี่สิบกว่าๆที่ enjoy life
ก็ใช่นะ ก็ใช่ก็ใช่
นะครับเป็นพวกเป็นพวกเด็กเนิร์ดเป็นพวกเด็กจบ เอ็ม ไอ ที Harvard
ก็ใช่
นะครับมีครอบครัวเป็นนักแสดง
ก็ใช่
มีลูกที่แบบน่ารัก
อืม
จะเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นพอเขาเข้ามาแล้วอยู่ดีเขาต้องกลายเป็นคนซึ่งมาแบกความเป็นผู้นำพรรค
อืม
นะครับมีความเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกมันมันคือการเปลี่ยนทิศทางชีวิตของครั้งใหญ่ผมว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันคือช่วงที่เขาแบบจะจะ positioning ตัวเองยังไงจะวางตัวยังไง
อืม ยังงงๆอยู่ใช่ไหม อ่า ใช่
เป็นตรงนั้นมากกว่า
คือจุดจุดผมอาจจะมองว่าหมายถึงว่าคาริสม่าบางอย่างของคุณพิธาเนี่ย
ครับ
ช่วงแรกมันอาจยังไม่เห็นชัด
ครับ
แต่พอพัฒนาไปสักช่วงหนึ่งมันเห็นแล้วว่ามันออกจริงคือคือผมกำลังบอกว่าผมว่าเรื่องอย่างมันฝึกกันได้
อืม อ่าฮะ
ผมว่าคุณเท้งเองถ้าสมมุติอยากไปสายอย่างนั้น ก็ฝึกได้ยกเว้นว่าพรรคเองจะวาง
ครับ
position หรือว่าคุณเท้งเองจะวาง position ตัวเองเป็นอีกแบบ
อืม
คือประมาณว่าไม่ไม่ไปสายแบบว่าดึงมวลชนเยอะแล้ว
อืม
แต่สายขายความหวังหรือขายนโยบายให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยผมนี่แหละจะเป็นผู้นำของพวกคุณ
ครับอืมผมว่าระหว่างระหว่างคุณคุณแพทองธารกับคุณ
อะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ
ณัฐพงษ์เนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจคือว่า
คือ
ของคุณแพทองธารเนี่ยสิ่งที่ท้าทายคือว่าศักยภาพคุณแพทองธารเนี่ยตอนนี้มันประทุออกมาเต็มที่แล้วหรือยังเธอจะไปได้มากกว่านี้หรือเปล่า
อ่า เออ อันนี้ก็น่าคิด
ถ้าเธอเต็มที่แล้ว
อืม
นะครับคะแนนของเธอก็จะช่วยตัวเธอเติบโตและพรรคก็จะเติบโตนะครับคำถามคือตอนนี้คุณแพทองธารมาเต็มที่มาเต็มเหนี่ยวเท่าที่ศักยภาพเธอจะมีแล้วหรือยัง
ใช่ใช่ อืม
นะครับผมคิดว่าอันนี้คือโจทย์นะครับซึ่งผมคิดว่ากรณีคุณแพทองธารเนี่ยเธอน่าจะเต็มที่ของเธอแล้ว
ครับ อ่า
นะครับเธอน่าจะเต็มที่ของเธอแล้วแต่ของคุณณัฐพงษ์เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่รู้
ครับ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าคนจำนวนมากก็ยังไม่รู้ว่าศักยภาพคุณณัฐพงษ์เนี่ยมันจะไปต่อจากนี้ได้อีกขนาดไหนเพราะว่าคุณณัฐพงษ์เพิ่งเข้ามารับภาระของพรรคนะครับแต่คุณแพทองธารเนี่ยรับมาปีหนึ่งแล้ว
ได้ขนาดไหนใช่ไหม อืม อืม ครับ
เรารู้แล้วคุณแพทองธารบริหารพรรคเนี่ยเพื่อไทยเป็นแบบไหน
อืม
เรารู้แล้วว่าความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจของคุณแพทองธารเป็นแบบไหน
ครับ
นะครับเรารู้แล้วว่าความสามารถในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญคุณแพทองธารเป็นแบบไหน
อืม
นะครับเรื่องเศรษฐกิจเรารู้แล้วว่าคุณแพทองธารไม่เข้าใจว่าเรื่องค่าเงินกับค่ากับการส่งออกสัมพันธ์กันยังไง
อืมเขาบอกเขาฟังสับสน
อย่างเงี้ยรู้แล้ว ก็ก็ไม่มีใครเชื่อใช่ไหมครับหรือว่าเรารู้แล้วว่าคุณแพทองธารเนี่ยพอต้องมีเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเธอไม่ทำ
ครับครับโอเคโอเคเออ อืม
นะครับเรื่องของการนิรโทษกรรมคนที่โดนคดีต่างๆเธอก็บอกว่าจะไปทำทำไมตอนนี้มันไม่ใช่เวลา
อืม
คือเรารู้แล้วว่าคุณแพทองธารเป็นแบบนี้
อืม
นะครับอยู่กันมาหนึ่งปีรู้แล้ว
ครับ
นะครับแต่คุณเท้งเนี่ยเป็นตัวละครใหม่ทางการเมืองซึ่งคนทั้งประเทศยังไม่รู้จัก
อืม
นะครับเหตุผลคือคุณเท้งยังไม่ได้ผ่านการดีเบตยังไม่ได้ผ่านการอภิปราย
อืม
นะครับยังไม่ได้ผ่านการปะทะและยังไม่ได้ผ่านการโจมตีหนักๆซึ่งคนจะค่อยๆรู้จักคุณเท้งหรือคุณณัฐพงษ์มากขึ้น
มากขึ้นใช่ไหมแต่เห็นเขาเขาเพิ่งทำอะไรโปรเจกต์ที่เขาไปเจอทั่วไทยอ่ะ
เขาเพิ่งเริ่มไงเพิ่ง
ที่เออที่เขาจะเดินสายก็ก็แสดงว่าตัวเขาเองเขาก็เห็นโจทย์อยู่ว่าจะทำยังไงให้คนเห็น
kick off เพิ่ง kick off ผมคิดว่าพรรคพรรคประชาชนรู้นะครับว่าโจทย์ของคุณเท้งคือคนยังไม่รู้จักคุณเท้ง
อ่า ถูก
ซึ่งโจทย์นี้เป็นสิ่งที่ตอนที่คุณพิธาขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยพรรคก้าวไกลตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องนี้ นะครับ
อืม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 
ตอนนั้นพรรคก้าวไกลไม่ได้ตั้งประเด็นว่าคนไม่รู้จักพิธาซึ่งตอนนั้นคนก็ไม่ได้รู้จักพิธา
ไม่ได้ ไม่รู้จักจริงๆอืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองในแง่นี้เนี่ยมันเหมือนกับพรรคเขามียุทธศาสตร์ที่แม่นแม่นกว่าตอนที่เขาทำพรรคก้าวไกล ตอนพรรคก้าวไกลเนี่ยการที่สังคมรู้จักพิธาเนี่ยมาจากการทำงานในสภาผ่านการอภิปรายจนแบบเออคนรู้เอ้ยคนนี้พูดดีคนนี้พูดแล้วมีประเด็นสะกดคนฟังได้
อืม อืม เออ
มันมาจากการทำงานโดยตัวพิธาเขาเอง
เออใช่
ใช่ไหมครับโดยกลไกพรรคซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้ออกแบบ นะครับว่าจะทำให้พิธาเป็นที่รู้จักยังไง
ใช่
นะครับแต่กรณีของคุณณัฐพงษ์เนี่ยมันต่างกันก็คือพรรคเนี่ยเขาพยายามจะออกแบบกระบวนการว่าจะทำให้สังคมซึ่งยังไม่รู้จักคุณณัฐพงษ์เนี่ยนะครับ
มันมาอยู่แล้ว อ่า
รู้จักได้มากขึ้น
และอีกอย่างหนึ่งคุณเท้งเป็นที่รู้จักมาก่อนแล้วด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่ง
อืม
ในงานในสภา
ครับ
ใช่ไหมก็น่าจะเป็นอีกโจทย์ที่อาจจะช่วย boost up ให้คะแนนมันไปไวขึ้น
ครับ
แต่แต่โดยแต่โดยปกติอาจารย์ในในสถานะรัฐบาลเนี่ยหลังหลังมีรัฐบาลแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่คะแนนมันจะต้องมันนำอยู่แล้วใช่ไหมในฐานะผู้นำรัฐบาลเนี่ยถ้ามองในโพลคืออดีตที่ผ่านมายกเว้นสมัยคุณเศรษฐา
ไม่แน่นะ ในสมัยพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็
ไม่ได้นำใช่ไหม
คะแนนพรรคเพื่อไทยก็
ไม่
คะแนนพรรคพรรครัฐบาลไม่เคยเป็นที่หนึ่งครับ
เออ
ในยุคพลเอกประยุทธ์แม้กระทั่งตัวพลเอกประยุทธ์เองก็ในช่วงปี หกสองถึงหกหก คะแนนในความเป็นนายกก็ไม่ใช่ไม่เคยดี
คะแนนก็ drop ลง เออคือกำลังจะมองว่าคะแนนส่วนนี้คุณของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันจะมาจากส่วนไหนแต่อาจารย์ก็วิเคราะห์ไปแล้วแหละบางส่วนแต่ผมผมจำได้ว่าคะแนนคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะ ตอนช่วงพีคก่อนเลือกตั้งปีที่แล้วนะคะแนนแกประมาณเนี้ย
อืม ครับ อ่าฮะ
มันประมาณสามสิบกว่านิดบวกบวก
ครับเพราะฉะนั้นก็
เออรอบนี้แสดงว่ามันอาจจะเป็นฐานเดิมหรือเปล่าที่มันรู้สึกว่าออกไปแล้วกลับมา
ใช่ คือเราก็ต้องไปดูว่าเรื่องการแจกเงินเนี่ยจะดันคะแนนคุณแพทคุณคุณคุณแพทองธารไปได้อีกขนาดไหนอันนี้โพลนี้สำรวจก่อนการแจกเงินแต่เป็นช่วงซึ่งกระบวนการแจกเงินเริ่มรันแล้ว
เออ
เพียงแต่เงินยังไม่เข้ากระเป๋า
อ่า
ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราไม่รู้ว่าไอ้การที่เงินยังไม่เข้ากระเป๋าเนี่ยนะครับผลเป็นแบบนี้เมื่อเงินเข้ากระเป๋าแล้วเงินจะจะมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า
จะเป็นยังไง เงินจะมีผลต่อการเลือกตั้งไหมเอ้ยมีผลต่อความคิดคนไหม
ใช่ ใช่แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือถ้าเงินมันมีผลเนี่ยนะครับในแง่หนึ่งเพื่อไทยอาจจะคิดว่าตัวเองมาถูกทาง
อืม อืม
นะครับแต่อย่าลืมว่าจากนี้กว่าจะถึงการเลือกตั้งเนี่ยอย่างน้อยอีกสองปี
อืม
เป็นอย่างน้อยเนี่ยเพื่อไทยจะไม่มีโอกาสแจกเงินแบบนี้อีกแล้ว
อืม
การแจกเงินแบบนี้เป็นโอกาสสุดท้ายที่เพื่อไทยจะทำได้ไอ้การแจกแบบคนละหมื่นคนละหมื่น
ครับ อืม
นะครับคุณไม่สามารถทำโปรเจกต์นี้ติดต่อกัน
ครับ
สองสาม ปีจนถึงวันเลือกตั้งคุณทำไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าถือว่าคะแนนคุณแพทองธารพุ่งเพราะทำการแจกเงินข่าวร้ายก็คือการทำการแจกเงินทำได้ปีนี้ปีสุดท้าย
อืม
นะครับปีหน้าทำไม่ได้ยกเว้นเก็บตกผู้ที่ยังไม่ได้จ่าย
ครับ
แปลว่าแปลว่าหลังจากนี้เพื่อไทยจะไม่มีอาวุธในการดันคุณแพทองธาร
อืมแล้วจะใช้อาวุธอะไรใช่ไหมที่จะใช้เป็นตัว
ใช่ อันนี้คือคำถามแล้วอย่าลืมว่าวันนี้เนี่ยคือสามสิบกันยา
boost up คะแนนขึ้นมา อืม
พรุ่งนี้หนึ่งตุลารัฐบาลประกาศว่าค่าแรงจะขึ้น
ครับ แต่ยังไม่เห็นก็ไม่น่าจะไม่ทันแล้วแหละเออ
อ๋อวัน วันนี้ไม่มีใครพูดแล้วครับคุณแพทองธารลืมเรื่องนี้ไปแล้วครับจุดเด่นคุณแพทองธารอย่างหนึ่งคือเธอเก่งในการลืมเรื่องที่ตัวเองเคยพูด
อืม
นะเธอเคยพูดว่าค่าแรงต้องขึ้นหนึ่งตุลาแต่พอพอหลังจากยี่สิบห้ากันยาที่เธอรู้ว่าค่าแรงไม่น่าจะขึ้นเธอเลิกพูดแล้ว
ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องที่คนจำได้ว่าอ๋อคุณแพทองธารจุดเด่นคือเรื่องที่พูดเนี่ยจำไม่ได้ว่าเคยพูดอะไร
อืม มีความเห็นน่าสนใจเขาบอกว่าคุณเท้งต้องลดความเป็น Mister Nice Guy ลงและต้องดุดันมากขึ้น
อือฮึ ครับ
เออแต่คุณเท้งแกก็เป็น Nice Guy จริงๆนะ
ผมว่าพิธาก็เป็นคน nice นะครับผมว่าอันอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่รู้หรอกว่าคำตอบคืออะไรเพราะว่าการการก้าวร้าวเกินไปก็จะทำให้มีแรงต้านจากคนมากเกินไป
เออ ใช่ไหมอ่าจะแล้วแต่จังหวะ อีกแบบหนึ่ง อืม
ใช่ไหมครับคุณแพทองธารก็ถูกสังคมวิจารณ์ว่าคุณ fierce เกินไปคุณก้าวร้าวเกินไปจนดูเหมือนการขาดสติการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
อืม อืม ครับถ้าถ้ามอง
นะครับผมคิดว่าต้องมันก็ต้องหา
ครับ
balance ให้ได้ครับ
อืมแต่ถ้ามองในแง่พรรคก็น่าสนใจว่าพรรคประชาชนยังคนยังคงเป็นพรรคที่คนสนับสนุนเยอะอยู่
ครับ
คือ สามสิบสี่จุดสองห้า
อือฮึ
มากกว่าเพื่อไทยอยู่ราวๆสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ มันถ้ามองผ่านมุมอาจารย์อาจารย์มองว่ามันมันเป็นยังไงตัวผู้นำพรรคเพื่อไทยนำแต่ตัวพรรคพรรคประชาชนนำ
คนก็ไม่เชื่อพรรคเพื่อไม่เชื่อถือพรรคเพื่อไทย
คือแสดงว่าคือคนก็ดูที่แค่ตัวบุคคลสิในโพลตัวผู้นำคือมันไม่ได้โยงกันระหว่างพรรคกับมันมันไม่ได้ต่างคือปกติถ้าดูเนี่ยโพลอย่างเงี้ยผู้นำกับพรรคมันต้องมาใกล้ๆกัน
ใช่ ใช่ อืม
แต่นี่คือมันไม่ได้มาพร้อมกัน
ใช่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 ก็อันนี้ก็เป็นโจทย์ของพรรคเพื่อไทยว่าจะทำยังไงให้คนไว้วางใจพรรคเพื่อไทย
อืม
ให้ได้
ครับ
นะครับซึ่งในแง่หนึ่งก็สะท้อนว่าตระกูลชินวัตรคือคนที่แบกพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเป็นคนแบกตระกูลชินวัตรและตระกูลชินวัตรนี่คือคนที่แบกพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณแพทองธารเป็นที่นิยมเนี่ยคะแนนพรรคเพื่อไทยก็จะดีขึ้นแต่ถ้าตระกูลชินวัตรเสื่อมนะครับพรรคเพื่อไทยก็จะดิ่งเหวลงอย่างรวดเร็ว
ใช่ อืม ใช่เพราะดูอย่างเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยผมอันนี้ผมก็ไม่ได้ลงลึกวิชาโพลมากแต่ผมจำ
ครับ
พอจำได้มาว่าเวลาเขาดูโพลเขาบอกว่าคะแนน คะแนนสิ่งที่ควรจะเป็นเนี่ยคะแนนพรรคมันต้องนำคะแนนบุคคล
อืม
ทีนี้พอผมดูส่วนของ ของพรรคประชาชนเนี่ยก็คือพรรคเนี่ย สามสิบสี่จุดสองห้า ส่วนคุณเท้งเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า
ครับ
แต่ว่าของฝั่งคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งตัวคะแนนเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดสามห้า แต่เพื่อไทยเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า คือคะแนนบุคคลมันนำพรรค
คือ คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันต้องยอมรับมีคนหลายคนที่ประชาชนก็ไม่ชอบ
เออ
ใช่ไหมเมื่อเมื่อคุณนึกถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยคนของพรรคเพื่อไทยที่คุณจำได้มีใครบ้างครับ
อ่า อืม
หมอชลน่าน
อืม
แบรนด์หมอชลน่านวันนี้เป็นยังไง
ครับ
คุณอดิศรเพียงเกต แบรนด์คุณอดิศรเพียงเกตวันนี้เป็นอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาของพรรคเพื่อไทยคือในแง่ความเป็นพรรคเนี่ยพรรคเพื่อไทยมีตัวละครทางการเมืองหรือบุคลากรทางการเมืองซึ่งคนเนี่ย
อืม
มีความรู้สึกติดลบเยอะ
ครับ
นะครับแม้กระทั่งคุณทักษิณเองเนี่ยก็ก็ก็มีคนที่ที่ที่ไม่ชอบคุณทักษิณเนี่ยก็มีเพราะฉะนั้นคุณแพทองธารเนี่ยก็คือคนที่คนจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็ก็คือจากตัวคุณแพทองธารเองแต่พอเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมีองค์ประกอบอื่นไงครับ
อืม ครับ อืม
มันมี connection กับคุณธรรมนัสก็เป็นประเด็นว่าชอบพรรคเพื่อไทยแล้วคุณชอบไหมล่ะที่ธรรมนัสจะมาพรรคเพื่อไทย
อืม
มีสมศักดิ์เทพสุทินมีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ครับ
คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยกลายเป็นพรรคซึ่งตอนนี้ตัวเขาเนี่ยนะครับ อ่ะพูดตรงๆนี้ไงคะแนนคะแนนนิยมเนี่ยเขามีคนซึ่งเป็นตัวถ่วงคะแนนเขาอะ คนซึ่งเป็นนักการเมืองแนวบ้านใหญ่คนซึ่งเป็นคนที่สังคมมาว่าเล่นการเมืองเพื่อผูกขาดเป็นรัฐมนตรีตลอดชาติ
อืม
คนที่บอกว่าผมเป็นนักการเมืองมาสามสิบปีจุดเด่นผมคือเกิดมาผมไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลย
ครับ
ผมเป็นรัฐมนตรีทุกครั้ง
เออ
คำพูดของนักการเมืองแบบนี้นะครับคนพูดเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันดีมันยิ่งใหญ่แต่ประชาชนฟังแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ด่าในใจทั้งนั้น
อืม
นะครับคุณเป็นนักการเมืองคุณคิดแต่ว่าคุณความภูมิใจคุณได้เป็นรัฐมนตรีตลอดชาติเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แล้วคุณมันคือการประกาศว่าผมต้องการทำมาหากิน
อืม
ประชาชนเขาก็จะตีความแบบนี้เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยมีตัวละครที่สังคมคลางแคลงใจเยอะ
อืม
คุณอดิศรอยู่ดีๆก็ไปประกาศว่าเนี่ย ไทย พี บี เอส ปิดปิดรายการสุทธิชัยไปเลยถ้าไม่ปิดผมจะจองเวรจองกรรมพวกคุณอย่างเงี้ย มันมีนักการเมืองกี่คนในประเทศนี้ที่ทำกับสื่อแบบนี้ได้ครับไปเที่ยวสั่งให้ช่องนั้นช่องนี้ไล่ปิดรายการคนนั้นคนนี้ไม่งั้นผมจะจองเวรจองกรรมพวกคุณ
อ๋อ
ยุคพลเอกประยุทธ์ยังไม่กล้าพูดขนาดนี้นะครับ
ครับ
โอเคพลเอกประยุทธ์มีเหตุการณ์จอดำจอดำปิดช่องเนี่ยมีจริงแต่การที่พรรคพลังประชารัฐหรือลูกน้องพลเอกประยุทธ์จะไปพูดกับคนอื่นแบบนี้ไม่มีนะ
อืม ครับ อืม
ไม่เคยมีการที่พลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะเป็นศิระหรือปรินาหรือใครก็ตามไปบอกว่าขอให้คนนั้นคนนี้เลิกวิจารณ์ประยุทธ์ไม่งั้นผมปิดช่องคุณไม่มี
อ่า
นะครับมันเป็นเรื่องทหารทำหรือเครือข่ายพลเอกประยุทธ์ทำแต่ยุคพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณอดิศรพูดอย่างนี้ได้ยังไงแล้วความรู้สึกของคนต่อพรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไง
ใช่ใช่ ครับ ซึ่งอาจารย์มองว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่ทำให้มันฉุดรั้งคะแนน
พรรคเพื่อไทยไม่ได้มีแค่คุณแพทองธารครับมันมีคนอื่นด้วยไง
อ่า แต่ถ้าปรับตรงจุดนี้ได้
มันปรับไม่ได้ครับมันสไตล์มันเป็นสไตล์
อ่ะ เอ้าปรับไม่ได้แล้วเหรอครับ
คุณจะไปปรับคุณอดิศรยังไงแกจะแปดสิบอยู่แล้วไปปรับคุณภูมิธรรมยังไงครับ
เอ้าก็หัวหน้าพรรคก็ทุบโต๊ะสั่งได้นี่ว่าก็เอ้ยก็เบาๆลงหน่อยหรืออะไรอย่างงี้ไง
ครับ
หรือไม่ก็อาจจะปรับเนี่ยคือเราก็เห็นคุณอิงก็พยายามจะปรับก่อนหน้านี้ว่าพยายามจะเอาคนรุ่นใหม่ใส่เข้ามาเยอะๆคนรุ่นเก่าก็อาจจะลดบทบาทลงมาหน่อยอภิปรายน้อยหน่อย
ลดไม่ได้หรอกครับคนรุ่นเก่าเป็นรัฐมนตรีกันหมดนะครับคุณจะไปให้คุณอุ๊งอิ๊งบอกคุณสมศักดิ์คุณสุริยะว่ายังไงอาสุริยะ
อ่า
อาเบาๆหน่อย
อ่า
อาสมศักดิ์อาเบาๆหน่อยมันไม่สามารถทำได้ไง
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ คือพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นพรรคใหญ่เนี่ยก็จะมีครั้งคนที่สังคมชอบและสังคมไม่ชอบเป็นธรรมดา
อืม
พรรคประชาชนก็เป็นพรรคใหญ่แล้วก็อาจจะมีคนบางบางคนในพรรคที่อาจจะมีคนไม่ชอบก็เป็นธรรมดาเพียงแต่ต้องยอมรับว่าคนในพรรคประชาชนที่อาจจะมีคนไม่ชอบเนี่ยมันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคนซึ่งความรู้สึกไม่ชอบเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันเยอะเมื่อเมื่อเทียบกับตัวตึงทั้งหลายของพรรคเพื่อไทย
แต่เขาบอกว่าตอนนี้ผมเป็นรัฐบาลแล้วเดี๋ยวผมจะมีทุกอย่างที่สามารถทำให้สร้างความประทับใจให้พี่น้องประชาชนได้แล้วเดี๋ยวคะแนนผมจะเทียบจะไล่พรรคประชาชนมาได้ถ้าพูดนี้อาจารย์เชื่อไหม
ครับ ทุกรัฐบาลก็พูดแบบนี้หมดนะครับผมก็เคยเห็นคุณอภิสิทธิ์พูดแบบนี้ตอนทำโครงการมิยาซาวะแจกเงิน
แล้วแล้วผลลัพธ์เป็นยังไง อ๋อครับ โหวิทยาสาวะที่เก่ามากเลยนะ
ก็ปีห้าสามคุณอภิสิทธิ์ทำก็แจกเงินใช่ไหมครับแล้วคุณอภิสิทธิ์ก็เชื่อว่าทำการแจกเงินแล้วเป็นรัฐบาลสองปีจะชนะเพื่อไทย
เออ ครับ
ก็ปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์พอเลือกตั้งปีห้าสี่ก็แพ้เพื่อไทย
อือฮึ
นะพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรก็ทำการแจกตังค์
ครับ
ตั้งแต่ปีหกสองจนถึงปีหกหก
อือฮึ
นะครับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติพวกนี้ก็ทำการแจกตังค์อยู่สี่ปี
ครับ
พอถึงการเลือกตั้งจริงก็แพ้พรรคก้าวไกล
อืม
แล้วก็แพ้เพื่อไทยซึ่งไม่ได้แจกตังค์
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมันมันมันสรุปเป็นอื่นไม่ได้แล้วครับว่าเรื่องการแจกเงินเนี่ยนะครับมีประชาชนชอบเงินแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ได้แปลว่าใครแจกเนี่ยจะชนะเลือกตั้ง
ครับ
เพราะถ้าเราไปดูสถิติใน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 การแจกเงินล็อตใหญ่ๆของฝั่งรัฐบาลทุกชุดเนี่ยนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่คนที่แจกเนี่ยมันแพ้ มันไม่ได้ชนะอย่างที่เราคิด
อ๋อ เฮ้ยแต่เขาเขาบอกเขาไม่ได้แจกเพื่อคะแนนเสียงเขาแจกเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ พายุหมุนอาจารย์
ก็ประเด็นสำคัญคือทุกคนรู้ว่าแจกเพราะอะไร
อ่า ครับ ครับโอเค โอเคสรุปทิ้งท้ายนิดเดียวว่าเอาล่ะเราเห็นตัวบุคคลคุณอุ๊งอิ๊งเราเห็นพรรคพรรคประชาชนแต่ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าจะมีบางคน
ครับ
ไม่ได้ติด top three เลย
อืม
บางพรรคไม่ได้ไม่ได้ติด top three เลยแต่ เขามาเขามีบทบาททางการเมือง
ครับ
ก็คือพรรคเสียเงินทิ้งไว้แค่นี้พอ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ